ขอทางนี้หน่อยค่ะ ขอทางนี้หน่อยค่ะ
ปากดีเหลือเกินนะเรา นะ เปิดไฟก่อนลืมเปิดไฟ <coughs> ปากดีกันจริงๆ <coughs> ไม่สำนึกไม่สลดไม่อะไรทั้งนั้นน่ะนะ นะเข้าคุกยังเดินแหมนึกว่าเป็นดารา <laughs> ขนาดเข้าคุก เสร็จออกมาศาลถ่ายรูปชูสามนิ้วโอ้นึกว่าเป็นดารามาเดินแบบเดินแฟชั่นคิดว่าเท่มาก <coughs> นะ นี่คนไอ้เบนจาครับ ออกมาโพสต์นะ นะ มีก็เรียกว่ามีคดีที่จะต้องไปรายงานตัวอีก เพียบ อ่วมอรไทยครับ นะวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสามวันที่ห้า หลายกรรมหลายวาระ หนึ่งหนึ่งสองทั้งนั้น นะฮะ ยังปากดีไม่เลิก ยังมีหน้าออกมาโพสต์ว่าฉันโดนหนึ่งหนึ่งสองในรัชกาลที่สิบวะซา <laughs> นะ ยังมีหน้ามาปากดีไม่เลิก นะครับ ใครไปทำแล้ว ใครไปแกล้งแล้ว นะ ใครมายุยงปลุกปั่นแล้ว ใครบอกให้ทำ นะฮะ ใครบอกให้ทำ ที่ไปชุมนุมกันน่ะที่ไปหมิ่นสถาบันกันน่ะใครบอกให้ทำ คนอื่นเขาไม่เห็นจะโดนเลย นะ ก็มีแต่พวกเด็กๆหน้าโง่นี่แหละสุนัขรับใช้นี่แหละที่โดน นะ แหมจะพูดประมาณเชิงแบบว่าโอ้โหฉันโดน หนึ่งหนึ่งสอง ในรัชกาลที่สิบ แต่ทำไมไอ้แกนนำที่มันเดินเหลือหลาเหลือหลาอยู่พวกอาจารย์อ่ะ ที่มันเดินปลุกปั่นที่มันเดิน ยุยงปลุกปั่นพิมพ์ เฟซบุ๊ก พิมพ์ปลุกปั่นอยู่ใน Twitter อยู่ใน Facebook ทำไมพวกนั้นไม่โดน พวกนั้นน่ะควรจะโดน ตอนนี้มันยังสะอาดผุดผ่องบริสุทธิ์ และก็กำลังดำเนินการหลอกเด็ก นะฮะหลอกเด็กมาเป็นเหยื่อแบบไอ้ไป บัน เบญจาพวกนี้อยู่ นะ ยังไม่รู้ตัวยังไม่สลดว่าตัวเองนั้นเป็นสุนัขรับใช้เป็นเหยื่อ ยังปากดียังคลั่งไม่เลิก นะฮะ นี่นะครับน้องๆหนูๆทั้งทั้งหลายนะฮะที่กำลังอยู่ในวัยเรียนอยู่ในมหาลัยอยู่ในมัธยมนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่าง พ่อแม่พี่น้องเอาคลิปนี้ไปแชร์ให้ลูกหลานได้ดูด้วย นะครับว่านี่คือตัวอย่างของการที่โดนล้างสมองให้ชังสถาบัน สุดท้ายก็ต้องมาเดือดร้อนโอดโอยครวญครางเดินเข้าคุกแบบนี้ นะครับ มีลูกก็เตือนลูกมีหลานก็เตือนหลาน ตอนนี้มันกำลังมีภัย ใหญ่หลวงตามโรงเรียนตามมหาลัยต่างๆโดยอาจารย์ไอ้พวกชังเจ้านี่แหละ นะฮะมันกำลังล้างสมองเด็กนักเรียน ให้มีความชังเจ้าให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองให้หมิ่นสถาบัน แต่ตัวเองนั้นอยู่เบื้องหลังไม่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง น่า นะครับตัวเองนี่โปร่งบริสุทธิ์เลยไม่โดนคดีสักอย่าง เก่งแต่ยุพูดเด็กพูดยุเด็กยุเด็กยุเด็ก เราต้องเท่าเทียมเราต้องล้มสถาบันเราต้องศักดีนาจงพินาศเราต้อง อย่างนั้นอย่างนี้ เป่าหูเด็กเป่าหูเด็ก นี่คือผลพวงที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะเรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะรัฐบาลตอนนี้นิ่งเฉยมาก ไม่มีการ ทำแผนเชิงรุก ปล่อยปละละเลยผอ.โรงเรียนต่างๆก็เอาด้วย นะครูบาอาจารย์ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น ส่วนหนึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์เก่าส่วนหนึ่งก็เอาด้วยกับไอ้พวกล้มสถาบัน มันไปแทรกซึมตามสถาบันต่างๆปล่อยให้ชูสามนิ้วปล่อยให้ไปอบรมสัมมนาปล่อยให้พวกขบวนการนี้เข้าไปหาเสียง รัฐบาลนิ่งเฉยครับ นี่คืออันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตฮะ ยังมีเด็กอีกหลายคนที่กำลังหลง นะฮะ กับไอ้พวกม็อบแฟชั่นนี่อยู่ อันตรายนะฮะดูลูกหลานของท่านนี่ดีนะครับ My Cooking Romance Cafe โทร ศูนย์ เก้า หก สอง หก สอง เก้า หก สี่ สี่ ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สีพันวาภูเก็ตสีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ทห้าดาวโรงแรมของคนมีแรปรีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น